นี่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  อุ้ยดาบ นั่นไงมันมาครับมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วเห็นไหม ดีอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาว DayISGone ทุกท่านนะครับพบกับเกมที่มีชื่อว่า MUCK นะครับซึ่งเกมเนี้ยผมได้ลงเวอร์ชั่นหนึ่งนาทีให้เพื่อนๆได้รู้กันแล้วนะครับผมบอกเลยว่าเกมนี้สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับเป็นเกมฟรีนะครับใน Steam ไปโหลดมาเล่นกันได้เลยเล่นออนไลน์ก็ได้นะครับเล่นกับเพื่อนได้ตัวเกมเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่ามันไม่มี save นะครับ ใช่แล้วมันไม่มี save โอเคครับมาวันนี้ผมจะลุยเดี่ยวนะครับผมจะดูว่าตัวเองเนี่ยสามารถจะรอดไปได้กี่คืนนะครับ มาทุกคนมาเอาใจช่วยไปพร้อมๆกันนะครับดูเพลินๆนะครับมาผมจะปรับเป็นเอ่อ easy แล้วกันอ่าโอเค มากด start เลยมาครับมาดูว่า ผมจะรอดไปได้กี่คืนผมบอกก่อนนะว่าเกมนี้ผมแนะนำให้เล่นกับเพื่อนนะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนตายเนี่ยเราสามารถชุบได้ แต่ถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยก็คือตายแล้วตายเลยก็ไม่มี save เล่นกับเพื่อนเหมือนกันครับถ้าเกิดว่าตายคู่เนี่ยก็ ก็คือตายเลยนะครับ แต่ผมจะบอกว่าถ้าเล่นกับเพื่อนเนี่ยมันได้เปรียบก็คือถ้าเราตายเนี่ยเพื่อนก็สามารถชุบเราได้โอเคไม่พูดเยอะแล้วมามาเล่นกัน เดี๋ยวเพื่อนมาก่อน เดี๋ยวนะหินหินโอเค ขั้นตอนแรกเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเราต้องเอาหินไปทุบต้นไม้นะครับเพื่อที่จะเอามาทำขวานนะครับ แบบ แบบเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับใจอย่าใจร้อน แต่เกมนี้ใจร้อนหน่อยก็ได้ <laughs> เพราะว่ามันผ่านแบบแต่ละวันมันผ่านไปอย่างรวดเร็วมันต้องทำเวลาอยู่ เออก็เราก็ต้องใจร้อนนั่นแหละ <laughs> โอเคเราจะตัดต้นไม้ก่อนครับเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ อืม ต้องค่อยๆไป ถ้าใครที่ยังไม่ได้โหลดนะครับผมแนะนำให้ดูคลิปของผมก่อนนะครับจะได้รู้ว่าตัวเกมมันเป็นโอเคครับเราได้โต๊ะมาแล้วนะครับ เราต้องต้องใช้โต๊ะคราฟนะครับกดคลิกขวาเพื่อคราฟนะครับแล้วก็กด E ใช้จากนั้นเราก็คราฟ ไอ้ไม้อะไรเนี่ยไม้ตะพดอันนี้มานะครับหนึ่งอันแล้วเราก็ อ๋อยังไม่ได้มันต้องใช้วูดอีก ต้องใช้วูดห้าอันโอเค อืมเราจะคราฟขวานนะครับ เอามาตัดต้นไม้ออกไปไกลๆสิวัว เออเรียบร้อยได้แล้วคราวนี้คราฟได้แล้วเราก็จะคราฟขวานมาหนึ่งอันจากนั้นเราก็จะคราฟอันนี้ต่อเพื่อที่จะเอามาทำไอเนี่ย pickaxe pickaxe เอาไว้แบบ ตีผีขุดหินผมบอกเลยแรง เอา pickaxe ไว้สู้ผีนะคุณผู้ชมผมแนะนำเลย ถ้าใครที่มีความคิดเห็นอะไรก็แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ใต้คลิปได้เลย อ่าขุดต่อ เอ้ามันได้ขวานแล้วเนี่ยทำไมใช้หินทุบ เออ นี่ได้ขวานมาแล้ว เดี๋ยวดูซิได้ยัง pickaxe โอเคได้ pickaxe แล้ว จะแอปเปิลไว้ตรงนี้ แล้วเราก็ต้องกินข้าวสักหน่อย เพราะว่าข้าวก็ลดลงไปเยอะเหมือนกัน จากนั้นเราก็จะขุดทุบวัวอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยใช้ pickaxe ทุบนะครับ เพราะมันจะแรงกว่าขวาน ผมรู้สึกว่านะว่ามันแรงกว่าขวาน นี่เราก็เอาเนื้อมา จากนั้นเราก็ทุบ ทุบ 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 นี่ครับ จากนั้นเราก็จะ craft เตาเผานะครับ เตาเผาใช้ล็อกสิบ wood สิบโอเคครับ เราก็ต้องไปขุดหินนะครับ ไอ้กล่องเนี่ยมันต้องใช้เงินนะครับสองร้อยในการเปิด ซึ่ง เงินหาได้จากไหนก็คือเราต้องหาได้ตามพวกผีนะครับ แล้วก็พวกตามบ้านชาวบ้าน สามารถไปขโมยของในกล่องได้นะครับ แต่ว่าระวังชาวบ้านมามาตีคุณก็แค่นั้นแหละ หาเปิดกล่องฟรีได้นะครับ กล่องฟรีก็จะเป็นแบบกล่องน้ำตาล กล่องเขียว กล่องเขียวก็จะอยู่ตามหมู่บ้านครับ บ้านชาวบ้าน โอเค ผมคราฟอันนี้มาได้แล้ว ผมก็จะเผา ไอ้นี่ก่อน เอาไม่มีถ่านเนี่ยผมไปขุดถ่านมาด้วย ถ่านก็คือสีดำๆนะคุณผู้ชม นี่เลย ถ่านอยู่ตรงนี้นะครับ เล่นเรื่อยๆนะครับ ผมจะไม่เครียดนะ ผมบอกตัวเองอยู่ มาดูกันว่าผมจะรอดไปได้กี่คืนนะครับ โอเค เราได้ถ่านไปได้แต่เราเอาอีกสักนิดนึง เดี๋ยวผมจะพาไปดูกล่องฟรีนะ ว่ากล่องฟรีหีบฟรีมันเป็นยังไง บางหีบก็ของดีอยู่เด้อ แต่ผมแนะนำว่าเก็บตังค์ให้ได้ถึงสองร้อยครับ แล้วมาเปิดกล่องนี้จะดีกว่า เพราะว่า ของมันดีมาก ของแบบ rare item เลย เอ่อ นี่ครับ เราได้อันนี้มาครับ ปล่อยให้มันเผาไปครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกล่องฟรี มีไหมเอ่ย นั่นไงกล่องฟรีครับ คุณผู้ชมแกะแอปเปิลก่อน แอปเปิลนี่สำคัญมากนะครับ นี่ อันนี้คือกล่องฟรีนะครับ กดเปิด กด E เห็นไหม มันจะเป็นแบบ skill ติดตัวครับ เวลาเราเปิดหีบอะ นี่ไงผมก็ได้ movement speed ก็คือจะเคลื่อนไหวเร็วขึ้น ได้แล้วแล้ว โอเค เตรียมพร้อมบวกผีครับ ใกล้จะตอนคืนแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เราต้องเตรียมพร้อมด้วยการกินแอปเปิล เราจะยังไม่กินเนื้อนะครับ เก็บเนื้อไว้ โอเค เราก็ได้ประมาณนี้แล้วเนาะ เตรียมบวกผีได้เลย ก่อนหน้านี้เราก็ทุบวัวไปก่อน คือ เออผมจะผ่านคืนแรกไป อย่างสวยงาม เออ เออ เอา เอามา มันมาแล้วคุณผู้ชมเนี่ยไอ้พวกผี นี่แหละไอ้พวกผี นี่แหละไอ้พวกผีแล้วเก็บตังค์นี่ไงได้มาแล้วห้าบาทคุณผู้ชม นี่ผมเล่นแบบโหมด easy นะ easy normal มันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ normal มันก็จะตีแรงกว่านี้นิดนึงพวกผีเนี่ย ไหนละอยู่ไหนละที่ผมเล่นคนเดียวด้วยแหละเลยเอา easy <laughs> ผมก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ไปไหนละนี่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  เวลาตีเราก็จู๊ด้วยนะครับเวลาตีเนี่ยเราก็จู๊แบบนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ดบาทแล้วยี่สิบเอ็ดบาทแล้วมันคงไม่มาแล้วนะ มาอีกวะมาอีกวะ เดี๋ยวมันจะมีพวกตัวปลาหอกตัวอะไรพวก นี้อะไร อะไร อะไรนี่แน่นี่แน่ โอ้ มีปะ วันแรกยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ มาดูแผนที่กัน มันมาแล้วมันมาเนี่ยเนี่ยตัวปลาหอกเนี่ยครับ ไม่ใช่มันมันปลาโครงกระดูกนี่ครับเราก็ตีจูแบบนี้ครับนี่ครับมันจะได้ทำอะไรเราไม่ได้ ร้อย หมดยัง น่าจะหมดแล้วแหละ แล้วเราก็ไม่รู้เลยจะทำอะไรไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็ตีวัวนะครับ เก็บเนื้อ เจอแอปเปิลก็เก็บด้วยนะครับ เราก็จะเผา ปล่อยให้มันเผาไป เดี๋ยวเราก็จะไปย้ายถิ่นฐานกันนะครับ โอเคย้ายถิ่นฐานย้ายถิ่นฐานเลย เราจะไปหาหมู่บ้านกันนะครับไปหาพวกหมู่บ้านของชาวบ้านมาเทรดของเทรดอะไรได้ แต่ก็ต้องแล้วแต่อารมณ์ด้วยนะบางทีแบบผมเดินเดินอยู่เงี้ยแล้วก็เข้าไป โดยไม่ได้ถืออาวุธอ่ะมันก็มาตีผมแล้วพวกชาวบ้านนะบางทีผมไม่เข้าใจ ว่าทำไมมันถึงตีบางทีมันก็ไม่ตี อันนี้ข้าวนะครับเอาไปพาเป็นข้าวได้ โอเคแล้วเราต้องถือ pickaxe ไว้ เฮ้ยลืมดูข้าวเกือบตายแล้วทิ้งให้มัน โอเค เราดูแผนที่ก่อนดีกว่าเราจะเดินขึ้นเหนือไปแล้วกัน นี่คืนที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมพวกหีบพวกนี้เปิดได้นะหีบสีเขียว นี่เห็นไหมพอเราได้แผนที่เรือมามันก็จะบอกเราว่าเรืออยู่ตรงไหน ซึ่งผมไม่เคยซ่อมเรือเลยนะผมก็ไม่รู้ว่าซ่อมแล้วมันได้อะไรถ้าคุณผู้ชมรู้ก็บอกผมด้วยนะว่าซ่อมเรือแล้วมันได้อะไร เนี่ยพอเปิดหีบพวกนี้เห็นไหมมันก็จะมีพวกข้าวพวกซุปอะไรให้พวกเราครับ ผมจะเปิดกล่องยี่สิบห้าบาทเลยแล้วกัน โอเคได้อะไรอะบวกหนึ่งจัมป์ ปึ๊บอ๋อมันกระโดดได้สองรอบถ้าได้กบโอเคไปไปตามหาชาวบ้านกันนะครับ จะเดินขึ้นเหนือไป จะมีไหมถ้าไม่มีก็จะได้เดินลงไปทางอื่น นั่นไงคุณผู้ชมเห็นไหมเห็นบ้านไกลๆนั่นไหมนั่นแหละหมู่บ้านไม่รู้ใช่เปล่าเราไปดูถ้ามีคนวิ่งอยู่ก็คือใช่ <coughs> ฟรีฟรี เอานี้ฟรีบวก Attack Speed ตีเร็วขึ้นดีจัดจัด นั่นไงเจอแล้วหมู่บ้านชาวบ้าน นั่นไงคนวิ่งกันอยู่นั่นนะ มาดูจะตีผมเปล่านะ โอ้ยนี่ไงเทรดของได้แล้ว ขายหินหอขายโอเคเรายังไม่ซื้ออะไรละกัน ตกใจหมดเลยว่ามันจะมาตีผม เนี่ยพอเราเจอหมู่บ้านชาวบ้านเนี่ยเราก็ไปหาพวกกล่องพวกหีบเปิดนี่ครับ นี่เราก็ขโมยเงินมันมาแล้วเราก็ระวังมันตีไม่รู้มันจะตีเปล่า คงไม่มาตีนะ นี่ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่ <laughs> จะมาตีซะแล้ว ขโมยฟลินต์มาด้วย ขโมยตังค์ ได้ไปยี่สิบเก้าบาทแล้ว นี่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  อ๋ออันนี้เปิดไปแล้วดิ นี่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  อุ้ยดาบ นั่นไงมันมาครับมันมาแล้วคุณมันมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วไงมันตีจริงด้วยเห็นป่ะ เห็นไหม ตีอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยไล่ตีเหรอ ไล่ตีเหรอสู้ว่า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  สู้ว่า สู้ว่านี่ตายหมดเลยเป็นไงคุณผู้ชมผมฆ่ามันตายหมดแล้ว ใช่ไหมผมคิดถูกนะถ้าเราไปขโมยของมามันก็จะมาตี <laughs> ซึ่งผมฆ่ามันได้เรียบร้อย มาแล้วผีก็เกิดแล้วผีก็เกิดผีก็เกิดผีก็เกิด ตาย กินก่อนกินก่อน จะตายแล้ว โอเคเลือดเต็มหลอด มาเปิดหีบต่อ อะไร อะไรอะไรล่ะโอ้ ดอกทองมาด้วยเหรอ นี่คงไม่มีตัวแล้วนะ เล่นไปก็เสียวไปอุ๊ย นี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไงตีแล้วจู๊บอย่างนี้ครับคุณผู้ชมเวลาตี สวยแค่ทาง หมาป่าอุ้ยเกือบตาย ดีนะติดพีหีบฟรีหีบฟรี ขอค่ายตรงนี้ก่อน เปิดหีบ นี่บวก health regeneration เลือดจะรี ไอ้อยู่ไหนนะกินแอปเปิลก่อน สู้ สู้ อุ้ยหมาป่าหมาป่าหมาป่าหลายตัวเลยนะหมาป่าหมาป่าหลายตัวหมาป่าหลายตัว